สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะ วันนี้ก็มีไม้มาแบ่งนะคะ หลากหลายสายพันธุ์เลย วันนี้ก็จะเป็นคลิปนี้หลักสิบทั้งหมดเลยนะคะ ใครสนใจพันธุ์ไหนก็สามารถจดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางค่าจัดส่งอยู่ที่ สามสิบ บาททั้งหมดเลยนะคะ รับกี่ต้นก็ สามสิบ นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะคะ จดชื่อจดสายพันธุ์แล้วก็สามารถโทรสั่งได้นะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกสี่ สองแปดสอง สี่สามหกสาม นะคะ ก็จะมี ทั้งไม้เก่าไม้ป้าย ไม้หายากมาแบ่งหลากหลายพันธุ์เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ อ่าต้นแรกที่พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมานจะอยู่ที่ต้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เหลือต้นเดียวนะคะสำหรับพรหมพิมานจะป้ายสองสีนะคะ ต่อไปต้นนี้เป็นเดือนมีนาคมนะคะ ใบกลมค่ะ ต้นละ หกสิบ บาทนะคะ อันนี้เป็นบอนสีตับเดือนนะคะ เผื่อใครสะสมตับเดือนอยู่ เดือนจะมีครบทุกเดือนเลยนะคะ ประจำเดือน ก็ถ้าใครสนใจก็สามารถเลือกชมได้นะคะ เดือนมีออกเรื่อยๆเลย อันนี้เป็นซับพนมนะคะ ไม้ใบแข็งแล้วก็เส้นใบสวยนะคะ อันนี้ให้ไปต้นละ ห้าสิบ นะคะ ซับพนม โตขึ้นเขาจะเส้นดำๆชัดขึ้นมานะคะ อันนี้ก็เริ่มขึ้นแล้วนะคะ ต้นต่อไปอันนี้เป็นเทพสายลุงนะคะ ต้นนี้ขอ ห้าสิบ อันนี้จะด่างแข้งมานะคะ เขาเป็นไม้กาบนะคะ ต้นนี้จะเป็น ไก่แดงนะคะ ไก่แดงกัดสวยมากนะคะ พื้นใบเขาจะค่อยๆกัดมานะคะ อันนี้เริ่มกัดเยอะแล้วค่ะ ต้นละ หกสิบ นะคะ ไก่แดง ต่อไปอันนี้ก็จะเป็นไม้ตามหานะคะ นางมนโท ใบจะออกสีชมพูพาสเทลนะคะ อยู่ในตับรามเกียรติ์นะคะ ต้นละ ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นทองอำไพนะคะ อันนี้จะเป็นไม้ป้ายด้วย แล้วก็กัดเม็ดกัดสีมาด้วยนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ เจ็ดสิบ ทองอำไพค่ะ อันนี้เป็นลูกไม้นะคะ ลูกไม้ของพ่อจะออกโทนแดงแบบนี้นะคะ แดงเขียวใบยาว อันนี้ให้ไปต้นละ หกสิบ นะคะ สวยมากนะคะอันนี้ อันนี้เป็นลูกไม้ไก่นะคะ หน้าตาโทนเขาจะเป็นออกพื้นชมพูนะคะ ต้นละ ห้าสิบ ค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นขุนคลังนะคะ ไม้ฟอร์มคอมแพคนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ นี่สีเขาจะออกแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือสีจริงเขาเลยนะคะ กองสดค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นมังกรทองนะคะ ต้นละ ห้าสิบ มังกรทองก็จะเป็นไม้มีแข้งนะคะ อันนี้คือต้นฉบับเขา เขาจะมีแข้งมานะคะ อันนี้เป็นมหาเทพ ตอนเด็กๆก็จะเขียวนะคะ อันนี้เริ่มมีกัดสีมาบ้างแล้วนะคะ มหาเทพให้ไปต้นละ หกสิบ นะคะ ต้นนี้เป็นนกเล็กรัตนจักรนะคะ อันนี้อยู่ที่ต้นละ สี่สิบ บาทนะคะ นกเล็กรัตนจักรเป็นไม้โทนชมพูนะคะ ต้นนี้ก็จะเป็นแม่ฟ้าหลวงนะคะ ต้นละ หกสิบ แม่ฟ้าหลวงเป็นไม้ป้ายค่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ป้ายชัด ป้ายตั้งแต่เด็กเลย อันนี้ตับวันนะคะ อันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ วันเสาร์ อันนี้อยู่ที่ต้นละ ให้ไปเจ็ดสิบบาท ใบหนามากนะคะ วันเสาร์ อันนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองนะคะ เห็นเริ่มกัดสีมาแบบนี้แล้วนะคะ ใบเรียวยาวค่ะ อันนี้กัดออกชมพูนะคะ อันนี้หนูให้ไปเป็นแบบไม่ด่างนะคะ ขออยู่ที่ต้นละสี่สิบนะคะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะ อันนี้เป็นที่คำพรนะคะ ที่คำพร เป็นไม้ออกแนวเปิดๆหน่อยนะคะ มีเม็ดขึ้นเป็นจุดๆด้วย อันนี้ให้ไปอยู่ที่สี่สิบนะคะ ที่คำพร อันนี้เป็นลูกไม้ค่ะ ลูกไม้รหัส อันนี้งองูนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ เก้าสิบบาทนะคะ อันนี้มีต้นเดียวนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ เส้นกระดูกชัดออกชมพูบานเย็นค่ะ ต้นนี้เป็นใบหอกป้ายค่ะ เทวาอภิรักษ์นะคะ เทวาอภิรักษ์ อันนี้อยู่ที่ต้นละแปดสิบนะคะ เทวาอภิรักษ์ หนุมานอมพระพรานะคะ อมพระพราต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกไม้ในตับรามเกียรติ์นะคะ นี่ต้นนี้มีลูกออกแล้วค่ะ รัตนบุรีหรือว่าพญาไกรสอนสิงหราชนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบ เห็นพื้นแดงแบบนี้เดี๋ยวจะกัดเม็ดมาอีกนะคะ ต้นนี้เป็นสีคุณปื้มนะคะ ปลายสวยเลย สีคุณปื้มเป็นไม้คอมแพคนะคะ นี่ อันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบค่ะ สีคุณปื้ม ต้นต่อไปอันนี้เป็นพญานาคราช เริ่มมีกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ อันนี้โตสวยมากนะคะ ต้นละสามสิบห้าค่ะ พญานาคราช กาบจะเป็นกาบชูช่อนะคะเนี่ยค่ะ ต้นนี้เป็นมนตามหาสมุทรนะคะ เป็นแดงแบบสวยเลย แดงสดแล้วก็ป้ายด้วยนะคะ ไม้ใบกลม แดงเงาเงา อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะ มนตามหาสมุทร อันนี้ฟ้าสางนะคะ ฟ้าสาง อันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะ ฟ้าสางออกไม้เปิดนะคะ เนี่ยค่ะ หน้าสวยเลยขอบชมพู ต่อไปอันนี้เป็นธิดาวารินนะคะ กระถางสี่นิ้ว อันนี้อยู่ที่ต้นละห้าสิบบาท ธิดาวารินนะคะ อันนี้ก็คือสาววารินนั่นเอง สาววารินนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องแบบสีเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะ อันนี้มีป้ายมาด้วย ธิดาวารินค่ะ ณเมืองนนท์นะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่หกสิบนะคะ ณเมืองนนท์ อันนี้ก็จะเป็นไม้ด่างไม้ป้ายค่ะ องค์หญิงอนัญญาพนาวันนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบบาท ป้ายด้วย อันนี้เป็นไม้ใบไทยนะคะ อันนี้เป็นไก่รัศมีนะคะ ต้นละแปดสิบนะคะ ไก่รัศมี ต้นนี้เป็นพระธาตุโพทองนะคะ ให้ไปต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองนะคะ อันนี้ต้นละห้าสิบ เริ่มกัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ไก่แก้วมาลัยทองเป็นไม้ใบไทยค่ะ อันนี้เทพพระสุธานะคะ ต้นละเจ็ดสิบบาท ไม้ป้ายค่ะต้นนี้เป็นนายเมืองนะคะนายเมืองจะจัดอยู่ในตับวีรชน นะคะอันนี้ต้นละห้าสิบค่ะโทนสีออกชมพูนะคะโตสวยมากนะคะอันนี้สามารถชมต้นแม่ในคลิปก่อนที่หนูลงได้นะคะต้นนี้เป็นนางผิวนะคะนางผิวให้ไปอยู่ที่ต้นละเก้าสิบนะคะใบจะผิวมาตั้งแต่เด็กเลยต่อไปต้นนี้เป็นไก่สมพงษ์นะคะต้นละแปดสิบ ไก่สมพงษ์เขาจะเป็นบอนใบกลมค่ะ เป็นหนึ่งในไม่กี่ชนิดตับไก่ใบกลมนะคะแล้วก็กัดเม็ดกัดลายนะคะเวลาโตอันนี้มณีจันทร์นะคะให้ไปอยู่ที่เก้าสิบอันนี้จะเป็นแบบด่างสวยเลยอันนี้เป็นไก่รัศมีนะคะต้นละแปดสิบนะคะไก่รัศมีอันนี้กาคาบพริกนะคะต้นละเจ็ดสิบ สวยมากนะคะกาคาบพริกเป็นไม้ที่ทนนะคะใบแข็งรัศมีเงินนะคะอันนี้ก็ต้นกำเนิดเดียวมาจากอัปสรสวรรค์เช่นเดียวกับพรหมพิมานนะคะอันนี้ต้นละห้าสิบค่ะรัศมีเงินแสงทองคำนะคะต้นละแปดสิบบาท อันนี้เป็นไม้ด่างแล้วโตขึ้นก็จะกัดเม็ดชมพูด้วยนะคะอันนี้จะเป็นผีตาโขน นี่ค่ะเป็นตัวที่ไม่ป้ายมานะคะต้นละสามสิบห้าอันนี้เป็นหลวงปู่แหวนนะคะต้นละแปดสิบ เส้นเริ่มชัดแล้วนะคะปลาบู่ทองค่ะต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้เก่านะคะปลาบู่ทองต้นนี้เป็นลูกไม้ค่ะสีชมพูขอบเขียวนะคะอันนี้อยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะที่เคยถ่ายต้นแม่ใบใหญ่มากนะคะเวลาโตขึ้นอันนี้ก็เป็นรักแท้นะคะรักแท้ต้นละห้าสิบนะคะ อันนี้ลูกไม้ค่ะโทนเข้มๆเลยแล้วก็มีจุดมานะคะอันนี้ขอเป็นเบอร์หนึ่งแล้วกันลูกไม้เบอร์หนึ่งต้นละสามสิบห้าค่ะกำปั่นทองนะคะต้นละเจ็ดสิบบาทนะคะต้นนี้เป็นเมืองเชียงใหม่นะคะเมืองเชียงใหม่อยู่ที่ต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้อ่าเป็นใบกลมๆค่ะอันนี้ไม้โทนเข้มค่ะองคลักษ์นะคะต้นละห้าสิบบาทใบแข็งด้วยนะคะอันนี้ต่อไปอันนี้เป็นสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะสะพานอยู่ที่ต้นละเจ็ดสิบนะคะเม็ดจะสวยมาก นี่เม็ดทีๆเลยต้นนี้เป็นพญาครุฑนะคะพญาครุฑต้นละห้าสิบบาท สวยมากนะคะโตก็จะออกเปิดๆนะคะบัวแก้วค่ะต้นละห้าสิบนะคะอันนี้ก็จะเป็นบอนใบกลมนะคะยักษ์ปักลันนะคะอันนี้ก็เป็นตับรามเกียรติ์แล้วป้ายด้วยนะคะต้นละห้าสิบค่ะอันนี้เป็นเลิศมงคลนะคะต้นละหกสิบ ทองสยามนะคะอันนี้ต้นละแปดสิบบาทนะคะทองสยามอันนี้เป็นเทพเทวานะคะต้นละห้าสิบบาทเป็นไม้ป้ายด้วยนะคะค่ะก็วันนี้ก็มีไม้หลากหลายพันธุ์มาให้เลือกชมเลยนะคะพี่ๆสามารถเลือกได้เลยนะคะสนใจพันธุ์ไหนจดชื่อจดสายพันธุ์นะคะโทรหาหนูได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สี่ สอง แปด สอง สี่ สาม หก สาม มีเก็บเงินปลายทางนะคะ ค่าส่งอยู่ที่ สามสิบ เท่านั้นนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดติดตามกันไว้ก่อนได้นะคะ อยากดูพันธุ์ไหนก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะ หรือว่ารับชมคลิปย้อนหลังเก่าๆก็สามารถรับชมได้นะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ